ทำอะไร
เอ้ยไม่ทำอะไรครับคุยเสร็จแล้วเหรอ
คุยกับใครอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วเราอ่ะ นี่ เอาจริง เขาก็คุยกันมาเยอะแล้วนะ
เลือกเลยได้ปะ
โอเค
ผมรู้สึกมั่นใจกับน้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมคิดว่าผมจะเลือกน้องเป็น Final Partner ของผมครับ
จริงๆมินก็ มีเรื่องจะคุยกับพี่เก่ง
อืม
ก่อนที่เราจะไปแบบเลือกกันเลย
อืมอืม
อืม
ได้คุยมาได้เลย
หลังๆนะมินก็รู้สึกว่าเออแอบ เกรงๆที่จะแบบเข้าหาพี่เก่งอะไรเงี้ย
อืม
เก็บตัวเองว่าเฮ้ยนี่แบบว่าเราแบบดูเข้าหาพี่เก่งแบบเยอะไปไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
หลังๆก็เลยรู้สึกเออชิลๆบางทีอาจจะเห็นว่าเอ้ยจริงๆแบบ
ครับ
ไม่ได้แบบเข้าไปหาไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้เขาให้รู้ว่ายังเหมือนเดิม
ไม่แต่เอาจริงๆอ่ะปิงไม่ต้องคิดมากเลยนะพี่รู้สึกว่าเข้ามาหาพี่ได้ตลอดคือพี่อาจจะแบบเข้าหาน้ำปิงไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเออแต่พี่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ปิงเข้ามาเออมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่แบบคือบางทีด้วยความที่พี่ ไม่ได้แบบแสดงออก เก่งขนาดนั้นหรือว่าเข้าหาน้ำปิงเก่งขนาดนั้นนะกลายเป็นว่าเออพอพอพี่ได้รับอ่ะพี่รู้สึกว่าอืมมันมันก็ดีนะแต่พี่ก็พยายามจะปรับแหละก็พยายามจะ
อืม
เข้าหาน้ำปิงให้ให้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออ ก็อยากอยากให้รู้ว่าว่าพี่ก็ก็กำลังปรับตัวอยู่
อืม ก็ต้องปรับตัวกันแหละ
ใช่
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนอะ
แม่น
ก็ให้เรารู้แหละว่าเออโอเคมี สเปซมีความอิสระให้กันเต็มที่แต่ให้สบายใจว่า
อืมอืม
ยังไงแบบ เราก็ไม่ได้แบบทิ้งกันไปไหนแน่นอนนะว่า
อ่า
อืม
ใช่
อืมโอเค
โอเค
คิดว่ามั่นใจมากๆว่าสิ่งที่เราคิดมันจะ ตรงกับสิ่งที่เขาคิดแล้วก็มันจะเป็นผลลัพธ์ที่เราก็ คาดหวังไว้เป็นไปตามที่เราหวังไว้อะไรเงี้ยครับ
ฟังแล้วก็
เราคุยกันไปหมดแล้วไงถ้าแบบถ้าปิงเห็นตรงกัน
เลือกไว้นั้นจะแมทช์กับเราแล้วแล้ว ขอเชิญน้องๆศิลปินทุกคน
ดึงถูกเส้น
ถูกแล้วครับ
อ๋อ
เพราะมีเส้นเดียว
เออ
ขอบคุณมากที่ ที่เลือกกัน
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับ
แก
แต่ชุดน่ารักนะวันนี้
รักแค่วันนี้เหรอ
น่ารักทุกวันแหละ
อ๋อโอเค วันนี้ไม่เก่งก็หล่อนะ ลมแรงผมปลิวหมดแล้ว มันไม่โอเคเปล่า
โอเคแล้ว
เอาจริงๆ สะพานนี้มีมีหลายเรื่องนะ
ใช่หลายเรื่องราวมาก
ยังจำมันนั้นได้เลยที่แบบ มานั่งจ่องกันตรงเนี้ย
ไปได้ไหมเนี่ยไปบินเนี่ย
นิดบินปล่อยได้แต่ อย่าปล่อยมือก็พอ
โอเค เรานั่งปะ
ใช่ปะ กลัวรองเท้าตกน้ำมาจิ
อุ้ยอุ้ย ตกไปแล้ว
เขาถึงบอกไงว่าสะพานนี้มันแบบมีหลายเรื่องราวเกินไป
หลายเรื่องราวเกินไปละ มันก็จะได้เป็น moment บันทึกความทรงจำ
จริง แล้วนี่คงจำไปแบบ
เป็นสัญลักษณ์ของเรา
จน จนแก่
ใช่ว่าสะพานนี้เราทำเป็นตกตรงนี้แล้วก็ หลายเรื่องราว
เขินแบบว่าขึ้นมาบอกไม่ถูกแล้ว พอเดินไปเรื่อยๆพอมันแบบมันใกล้เขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำตัวยังไงดีอะไรเงี้ยสายตาเขาก็แบบว่า วันนี้ดูสายตาแบบเป็นประกายมากดูตาหวานมากอะไรเงี้ยก็พยายามจะทำตัวให้ไม่ดูเขินเกินไปแล้วก็ อยากจะ ให้ moment นี้เป็น moment ที่เราทั้งสองคนก็จะ happy แล้วก็ enjoy ไปกับมันให้มากที่สุดครับ
ระยะทางที่มันไกลอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า น้องอยู่จุดไหนแล้วเราจะไปเจอกันตรงไหนพอไปเจอกันตรงตรงที่เก่าๆสถานที่เก่าๆที่แบบเราเคยนั่งคุยกันมันก็เป็นอะไรที่แบบ อืมใจฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ